สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าเอฟซีหมอรำแฟนคลับที่เคารพรักสู้ขู่สู้คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J O one Official ครับพี่น้อง พบกันวันนี้วันที่ แปด สิงหา อ่าวันพฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณ หกโมงกว่าๆครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ ได้เวลามาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอยู่สำนักงานหมอลำให้พี่น้องได้รับทราบรับส้มอีกคือเก่าครับพี่น้องครับเช้านี้ครับ รู้สึกว่าอากาศสิปลอดโปร่งครับวันนี้ฟ้าเปิดแจ่มใสครับวันนี้ครับป้านกอย่างครับพี่น้องนี่โอ้นกผู้ใดเอามาเลี้ยงคือสีสันงามคล้ายๆนกแก้วครับแต่ว่าแม่นนกแก้วนกอย่างครับพี่น้องครับนี่เนี่ยไปแล้ว เออ นกผู้ใดรักมากเนาะครับนี่อ่านี่ครับพี่น้องครับ สร้างเฮดโดมตอนนี้ครับขุดหลุมเกือบแล้วนะครับนี่เหลืออีกจักหลุมนะครับนี่เหลืออีกหนึ่งสองเหลืออีกสองหลุมครับพี่น้องครับเพราะว่ามันขุดยากครับนี่ขุดเมื่อวานนี่กับฝนตกเป็นอุปสรรคเล็กน้อยครับพี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อวานนี่ก็อ่าเข้ามาถ่ายคลิปตอนแรกๆเนาะแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนาะพี่น้องนี่มีการโจรกรรมมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องครับ มีการโจรกรรมมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องครับบ่ก็ฮอดสามสิบนาทีครับ เขาขโมยไป ตามที่ลุงตู่ลงคลิปเหรอครับนี่มันสิมีอ่าซอยหลังข้างหลังนะครับนี่นะตามมาเบิ่งครับพี่น้องเมื่อวานไปกับป้าอำนาจพาไปครับ แบตเตอรี่กับเมดก้อนพอดีกำลังสิถ่ายคลิปกันเลยเมดนี่นี่มองนี้นะครับมองกำแพงครับพี่น้องเออเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นในทงไห้ทงหน้าเลยครับ จอดรถไว้กุญแจก็ใส่กระเป๋าแล้วก็เอา อ่าไล่งัวไปเขาคอกกลับมาหารถมอเตอร์ไซค์เฮียมาสั่นครับพี่น้องมาฮอดสามสิบนาทีนะคนลักคนขโมยก็ไวคักดีนะครับเนี่ยนี่นะครับนี่มองเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่มองกำแพงนะครับนั่นแหละครับ โอ้คนลักคนจอบกับฝีมือดีครับบ่มีกุญแจก็เอาได้นะครับพี่น้องโอ้เขางามเนาะนี่เออว่ะเอาตามมาแล้วพี่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งความเคลื่อนไหวจักหน่อยอยู่ในสำนักงานเฮาก็ตอนนี้ก็มีแต่เสียงนกแหละครับพี่น้องจิ๊กจ๊อกจิ๊กแจ๊กอยู่เนี่ยคนก็ส่วนมากก็นอนคือเก่าแหละครับพักผ่อนตื่นแต่เช้ามากก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะนอนเอาสำหรับงานวันที่สิบเจ็ดพี่น้องอย่าลืมนะครับ เด้อเป็นงานอ่าวันเกิดผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดบ่ครับ วันที่สิบหกสิเป็นงานมีตติ้งวันที่เจ็ดนะมันแม่นผู้ใหญ่บ้านเกิดวันที่สิบเจ็ดปกติผู้ใหญ่บ้านเกิดวันที่เท่าไหร่วะบ่ได้เบิ่ง ก็ร่วมอวยพรทุกปีอยู่แต่ว่ามันมันปกติมันแม่นบ่วันที่สิบเจ็ดนี่ครับ หรือว่าเพิ่นย้ายมาบ่หรือจั่งใด เออ คันมีการซื้อบัตรจองตั๋วก็ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเด้อผู้ใดมาได้ก็มาครับเห็นว่า เอฟ ซี แฟนคลับเฮาสิมาหลายคนหลายคนอยู่เด้อครับนี่มาให้กำลังใจครับนี่ มีหยังมาเซอร์ไพรส์เนาะพยาบาลสายจ๊วดคือว่าอยากให้มันฮอดมื้อนั้นไวๆแท้ครับมันสิบเจ็ดนี่ โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับว่าสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์ <coughs> สำหรับในงานวันที่สิบเจ็ดนี่ก็สิเป็นโต๊ะจีนครับพี่น้องครับ เป็นโต๊ะจีนกะ โต๊ะหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดแปด คนว่าซั่นเลยคนละห้าร้อยครับพี่น้องครับเพิ่นว่าประมาณยี่สิบโต๊ะ อืม โอ้เวทีจะตั้งหม้องไหนสิจัดหม้องไหนครับโปรดติดตามตอนต่อไปอีกครับพี่น้อง หม้องนี้คือลุงตู่ว่าคือสิจัดบ่ได้หรอกหม้องนี้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ครับนี่ สงสัยสิเป็นทางนอกหม้องที่ว่าเพิ่นสิตั้งเวทีแหละครับ เวทีนี่ก็บ่ได้การนะพี่น้องครับพอจะจับเหล็กจับหลาแล้วแม่นโลดได้ฝนน่ะอยากตกโลด <laughs> แม่นความป๋าเสือน้อยว่าครับเนี่ยโอ้มื้อเช้านี่ขอบคุณป๋าเสือน้อยหลายๆนะครับเด้อครับ เขามาฮอดสำนักงานเพิ่นโทรมาหา เพิ่นมาแนะนำเรื่อง Facebook ว่าให้ไปตั้งค่า รับรายได้อิหยังนะครับอืมตอนนี้ เรียวลุงตู่ก็ตั้งค่ารับรายได้ได้นะพี่น้องครับนี่ครับตอนนี้ ได้อยู่สองทางคือมีโบนัสกับคลิปเลี้ยวครับ ส่วนภาพโพสต์ยังมันได้ ภาพโบนัสยังมันได้ครับเป็นภาพ stream สองอย่างยังไม่ได้ได้แค่สองอย่างคือเลี้ยวกับ อ่าโบนัส อันนี้ยังดาวครับ อืมตอนนี้ก็ตั้งค่ารับเงินไปเรียบร้อยแล้วครับ ยอดเลี้ยวกับทางเขาประมาณจัก อ่าสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสลึงครับพี่น้องครับสลึงครับ <laughs> ยังมาฮอดเหรียญนะครับพี่น้องครับโอ้ยว่ะ เอาวันที่สิบเจ็ดนี่ก็ ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าครับพี่รูปทองนะครับพี่น้องครับเหมาโต๊ะให้ลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดโอ้ดึงมาแสดงนางศาสตร์ครับ พี่รูปทอง เหมาให้ครับโต๊ะหนึ่ง เอาไว้ให้ทีมงานครับผู้ใดว่ามีหมองนั่งก็มานั่งกับลุงตู่ก็ได้นะครับเด้อโต๊ะหนึ่งครับพี่น้องครับแม่สุภาพกับโต๊ะหนึ่งผู้ใด ต่างหากของเพิ่นก็เพิ่นสิเหมาให้หมู่สิบสี่แหละครับพี่น้องครับ ถ้ามันเหลือมีหมองนั่งก็มานั่งกับลุงตู่ก็ได้ครับอืมป้าหน่อย คันว่าแปดคนก็หาก็ได้สองคนครับทีมงานผู้ใดอยากมานั่งนำก็มาครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่รูปทองครับโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีค่ากิดีครับพี่รูปทองนี่ support ลุงตู่กับป้าน้อยแล้วก็ทีมงานอยู่สำนักงานหลายผู้หลายคนครับรวมไปถึง อ่า อืมหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับพี่น้องครับซอยทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้ามีลูกพี่รูปทองในปีนี้บ่ support ตายครับลุงตู่กับป้าน้อยครับโชคดีแต่ เพิ่นยังซอยเหลือครับขอบคุณขอบคุณหลายเด้อครับ ให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับรวยแล้วก็ให้รวยอีกนะพี่รูปทองเด้อครับ หากสักมือหนึ่งใครมีอย่างให้ลุงตู่ซอยได้เลยเต็มที่ครับกับพี่รูปทองสุดยอดเลยครับ ไม่ใช่พี่ใช่น้อง แต่ว่า โอ้ยอมรับยอมรับเฮ้อ ไม่ยังหลักอ่างแต่สวัสดีครับป้าอ้วนสวัสดีครับนึกว่าจะมาตื่นนอนไหมนะ ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเนี่ยมาหกโมงกว่าๆตื่นแล้วครับพี่น้อง
มีตู้ก็มาแต่เช้าเลย
ทำตามสัญญาไว้เด้
ฮะ ช่วยโอกาสว่าช่วยโอกาสบ่ยังมาเช้า
บ่ทำตามสัญญาไว้
อ๋อต้องมาสู่เช้า
คือว่าเช้าเที่ยงเย็น
อืม
ต้องมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ตามเวลา
ให้เป็นกิจวัตรตามเวลาเหมือนกันตอนเที่ยงกับตอนแลง
เออ
ถ้าสมมติว่ามีเวลาหลายก็ถ่ายหลายคลิป แต่ว่าที่ที่แน่ๆนี่คือว่าสามคลิปซะก่อน
คลิปไหม เออต้องมือละซี่อย่างหน่อย
ครับก็มีหยังให้ถ่ายก็ถ่ายป้าอ้วนให้หยังซั่นนี่
นั่งกินกาแฟฟังฟังข่าวฟังหยังไป
โอ้ได้การได้การ
เฮ้ยเบิร์นยูทูบเบอร์ดังเนี่ยนั่นม่อนลุกอยู่ม่อนลุกอยู่
ผู้ใดล่ะ ออกบ่
<laughs>
<laughs> โอ้ว่าเลยชนะโอ้สิออกได้สองตัวได้สี่มาเด้อมื้อนี้
เจ้เออเพิ่น
นะ เมื่อวานเห็นเขาว่าลักมอเตอร์ไซค์หยังกันไปเบิ่งนำเขาอยู่ว่านี่
มอไซค์
จักได้คืนแล้วบ่ครับ
โอ้มันก็สิได้คันฮู้จักคนมันก็สิได้ไว้อยู่นั่นล่ะ
คนเห็นอยู่ในคลิปในอันนั้นเห็นอยู่
เออ กล้องเห็นชัด
แต่ว่า ยอมรับว่ามันเอาไปไวบ่ฮอดสามสิบนาที
กล้องเห็นชัดบัดนั้นมันกล้องเห็นชัดอยู่มันก็ต้อง
ครับผม เป็น
บ่ไปไกลเนาะ
เป็นจั่งใดข่าวๆซุมื้อนี้
เออ
ฮะ
ข่าวๆเฮาก็ปกติ
เบื้องลึกเบื้องตื้นถามป้าอ้วนได้ครับ <laughs> จวดแต่เดียวป้าอ้วน
เรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆมีแต่แนวดี มีแต่แนวดีๆต่อไป
ฮะ
มีแต่แนวดีๆเข้ามา
โอ้สาธุครับน่าจะดีเด้อครับเอาขออนุญาตป้าอ้วนจักหน่อยนะครับเด้อครับผมครับผมมาออกเอ้ยตื่นออก
ครับครับครับ อ่ายูทูบเบอร์ออกโลกไปต้อง
มาทำไมมาทำไม <laughs> ยูทูบเบอร์ออกเออครัววันนี้ก็แม่ครัวเรากลับไปจังไหนเนาะแม่ครัวตื่นหรือยังแม่ครัววันนี้ครับตื่นแต่เช้าก็บ่อยากให้มันตื่นหรอกครับเพิ่นพักผ่อนกันครับพี่น้องตื่นมาก็บ่มีหยังเฮ็ดอืมพักผ่อนช่วงนี้แต่สายมาจะได้การได้งานอันนี้พระเอกตัวโตพี่สิออกไปนอนขลอยพี่สิออกสมมุติว่าจะห้องบ่ตื่นทางนี้ก็เริ่มทยอยทาสีไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับอันนี้ก็ทาสีไปเรื่อยๆเป้าหมายก็ประมาณสิบมื้อสิออกว่าหาก็ได้สองมื้อแล้วโอ้เหลือเฟือครับเวลามื้อนี้คือสิตั้งวิธีกับฝนบ่ตกครับพี่น้องใกล้มื้อใกล้เว้นเข้ามาแล้วจวดจัดฟาดบึ้มวันนี้ก็วันที่แปดแล้วเอาขอบบุญขอบคุณหลายนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สวัสดีก่อนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J O วัน official ในเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำตามสัญญาคือเก่าครับทุกเช้าเที่ยงเย็นมาอัปเดตความเคลื่อนไหวพี่น้องได้รับทราบรับชมครับเอาเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอเพิ่นว่าครับนุ่มโจว่าเงินมันอยู่ในอากาศขอให้เรามีความขยันหมั่นเพียรอืมอ่าถ้ามีโอกาสก็คือว่าคือกันกับไอติมมันมาครับถ้าไม่กินแล้วมันจะละลายครับพี่น้องครับ <laughs> เอาจวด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 ครับพี่น้องสวัสดีครับ